เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีน้องๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กมีฝันนะครับ ก็วันนี้พี่อยู่ในเกม Ark Mobile นะครับ ตอนนี้พี่เล่นอยู่ในโหมดเอ่อ Hardcore นะครับ อ่า Hardcore ครับ เอ้ย โทษทีครับพูดผิดนะฮะ ในโหมด Brutal ระดับ Hardcore นะครับ อันนี้ก็ พี่พูดถูกปะเนี่ย เอียงวะ เออ ช่างมันเถอะ คือว่าพี่ตายไม่ได้ครับ ถ้าเกิดพี่ตายปุ๊บเลเวลของพี่ก็จะหายไปเลย ก็ตอนนี้นะครับ พี่เพิ่งหัดทำช่องใหม่ก็เลยอาจจะพูดจาแบบ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากน้องติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณนะครับ เอาล่ะวันนี้พี่จะไปจับเจ้าไทรเซราทอปส์นะครับ หนึ่งสักหนึ่งตัวนะครับ เพราะพี่ได้อ่านมันมานะครับ จากการลงถ้ำพิษ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็จะไป ทำชุดหนังนะครับ เพื่อมาใส่ไว้ป้องกันสัตว์ร้ายนะครับ จะได้แบบเออมีชุดดีๆไว้ใส่ป้องกันสัตว์ต่างๆบ้างนะครับ ก็ตอนนี้พี่กำลัง <laughs> เหมือนจะโดนพวกมันลุมเติมนะฮะ ตอนนี้ มีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ พี่จะดูนะ พี่จะจับตัวที่เลเวลเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเลือกก่อนฮะว่าจะเอาตัวไหน เดี๋ยวขอเป่านกหวีดให้สุนัขของเราแบบ passive ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ทำให้เราเสียจังหวะ เนาะ ตัวนี้ร้อยสามห้า ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ร้อยแปดสิบ ตัวนี้หกสิบ ตัวนี้ เฮ้ย อู้ ตัวนี้เพศผู้ครับ จัดไปเลยหกพันหรอ หกพัน พี่มีลูกดอกยาสลบอยู่ยี่สิบเจ็ดนัด หกพันก็ ดอกละห้าร้อย สองดอกก็พันหนึ่ง หกห้าสามสิบ เฮ้ย อาจจะไม่พอนะเนี่ย เออว่ะ พี่อาจจะจับเขาไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ลูกดอกยาสลบของพี่น่าจะไม่พอเนาะ สิบดอกก็ห้าพัน แต่ถ้าพี่ยิงไม่โดนหัวไอ้พี่ยิงโดนหัวมันอาจจะทำให้พี่จับยากอะ ยังไงก็ ไม่รู้อะ ก็จะจับอะเออ ไม่ <laughs> เป็นไรฮะ เดี๋ยวพี่ ขอ ลองเสี่ยงเลยนะครับ จับได้ก็ได้ฮะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่พี่คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ลูกดอกของพี่มีอยู่ยี่สิบ กว่านัดเนี่ย เดี๋ยวหาจุดดีๆก่อนนะครับ เพื่อการยืนยิง ฮึบ เอ้ยเจ้าเฮ้ย ตรงนี้โอเคเลยนะ พี่ว่าเนี่ย เออ ใช่ ตรงนี้โอเคเลยครับ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่จะ ฆ่าตัวที่เราไม่ต้องการก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมาลุมตืบเรา อ่าฮะ นัดเดียวครับ รู้ผล หน้าไม้นี้พี่ก็ลงไปเอามาจากถ้ำลาวาตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ พี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ลงไปเอาแล้วพี่ไม่ตายด้วย พี่บอกก่อน ก็ในโหมดของพี่มันตายไม่ได้ ดังนั้นพี่ก็ต้องเล่นให้ safe ที่สุดนะครับ พี่ว่าต้องกำจัดอีกตัวหนึ่งออกไปก่อนแล้ว เพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะ มาช่วยเพื่อนเขาแน่ครับ ถ้าพี่เกิดไปยิงใส่เพื่อนเขา เฮ้ย พาราซอนหนีอะไรมาเนี่ย น่าจะหนี raptor ครับ พี่ต้องระวังด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวโดน raptor มากัดอีก คือถ้ายิงโดนหัวของมันน่ะ มันจะ damage จะเข้าน้อยมากนะครับ ต้องคงต้องยิงให้โดนแบบช่วงตัวฮะ ถึงจะทำแบบ damage กับเขาได้ดีฮะ เอาละ ตอนนี้น่าจะเหลือแค่เขากับเราแล้วนะครับ ชึบชึบชึบ หนึ่งนัด เอาละ เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วนะครับ สองนัดนะครับ เฮ้ย ยิงผิดโอ้ย ลูกดอกยังมีน้อยอยู่ สาม สี่ ห้า เอาละ หก หกนัดแล้ว เจ็ดไปไหนล่ะ กรรมกร เจ็ดนัดเองอ่ะ เขาไปไหนอ่ะ เฮ้ย เอ้า แค่เจ็ดนัดเอง โอ้ สบายเลยแบบนี้ก็ <laughs> ง่ายเฉย พี่คิดว่าไม่พอแล้วนะครับ ลูกดอกแปลว่า ลูกดอกของพี่นี่ค่อนข้างจะ ทำค่าสลบได้สูงอยู่นะครับ ถ้าแบบนี้ ว้าว แบบนี้ก็ดีเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้เราก็ คงจะต้องหาเบอร์รี่แล้วแหละ พี่ไม่รู้ด้วยว่าเขาแบบ ตื่นไวหรือเปล่าอะ เดี๋ยวเช็คค่าสลบก่อนนะครับ ค่าหิวลงช้าแต่ค่าสลบก็ค่อนข้างจะลงเร็วเนาะ อืม เอาเป็นว่าหุ้ยน้ำหนักดีด้วยอ่ะ โอเค เอาเป็นว่า เราเตรียมเบอร์รี่ก่อนเลย ตอนนี้พี่ต้องการใช้เบอร์รี่ฮะ แต่ว่า ก็มีพอสมควรอยู่นะเบอร์รี่ เดี๋ยวพี่ดูที่ปลาโลมาของเราก่อนนะครับ ว่าจะมีเบอร์รี่หรือเปล่า ฮึบ กระโดดไปก่อน ฮึบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำเตียงนอนนะครับ ชึบ เฮ้ย ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้เวลสี่สิบห้าเองนะครับ ดูสิ เฮ้ย โลมา level up พอดีเลย up speed ให้เขาเลย จะได้แบบเร็วๆ มีแต่ยาคูณสิบอะ ต้องใช้ฮะ อืม เดี๋ยวพี่มาทำที่นอนก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวดูซิ อุปกรณ์ของเราพอไหม ขาดอะไรเนี่ย ขาดไม้ ไม้ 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 ขอฟันไม้ก่อน โอเค เฮ้ย พี่ครับที่ขี่แมงป่องได้แล้วนี่นา วันก่อนครับเสียยาคูณสิบไปฟรีๆเลยอะลงถ้ำไปพี่นึกว่าจะจับแมงป่องได้ที่ไหนได้จับไม่ได้ ฮึบชึบ ไหนโลมา ไหน ขอเตียงนอนหน่อย คือ ในโหมด hardcore เนี่ยครับเวลาพี่ตายแล้วของทุกอย่างก็จะหายไปเลยนะครับ หรือเอ้ยมันอาจจะไม่หายฮะจะตกแบบ ตกไปแล้วไม่สามารถแบบ คืนมาที่ตัวฮะถ้าพี่อยากได้พี่ก็ต้องวิ่งไปในจุดที่พี่ตายเนาะ แล้วก็ ของที่เราสร้างขึ้นพวกนี้ครับเวลาสร้างแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ ทำลายแล้วก็ได้ทรัพยากรคืนด้วยนะครับคือการที่พี่จะทำอะไรก็ต้องแบบ ระวังหน่อยครับ เพราะว่าทุกอย่างที่เสียไปไม่อาจได้คืนได้ด้วยนะครับ ที่เราทำลายลงไป ก็ตอนนี้พี่ จะเช็คดิ ค่าหิวเขาลงยังตอนนี้ค่าหิวของเขาลงมาก็เกือบเจ็ดร้อยแล้วครับ เดี๋ยวช่วงเวลานี้พี่ก็จะไปฟาร์มเบอร์รี่รอเขานะครับเดี๋ยวขอนอนอีกรอบ เฮ้ย มันจะหิวอะ โอเค เราจะนอนกันอีกรอบนะครับ น่าจะมืดนะครับรอบนี้โอ้ตื่นมาสว่างครับ โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วไปดูซิ เขาหิวหรือยัง โอ้ค่าสลบลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ค่าหิวของเขาโอ้ตอนนี้ก็ลงมาประมาณแปดร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพี่ยังจะไม่จับนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะฟาร์มเบอร์รี่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว มาเจอกันอีกทีตอนที่เขากำลังจะตื่นแล้วโอเคไหมครับเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวถ้าได้เบอร์รี่เยอะๆแล้วเดี๋ยวพี่ก็ จะเอายาคูณสิบไปยัดกับเบอร์รี่นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ตอนนั้นเนาะโอเค ก็เอาละครับหลังจากที่พี่ ได้ฟาร์มเบอร์รี่มาสักพักหนึ่งแล้วก็ ดูจากค่าหิวของเขาตอนนี้ก็ลงมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย แล้วนะครับพี่ก็จะทำการยัดยาคูณสิบไปเลย เอาละครับแล้วก็ใส่เบอร์รี่ครับ มาดูกันครับว่า เขาจะกินครั้งละเท่าไหร่ โห กินครั้งละสองเองอะ แทบไม่โหกินครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเนี่ย แบบนี้อาจจะจับยากนะครับ ค่า taming ของเขาอาจจะลงเยอะ เหลือ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะ โห พี่ว่าเขาต้อง หิวก่อนแน่ไอ้แบบ อิ่มก่อนแน่เลยอะ ตอนนี้เพิ่ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองอะค่าหิวของเขาเพิ่มมาเยอะแล้วเนี่ย อืม คือพี่ไม่อยากให้ค่าแบบ taming ของเขาลงไปเยอะครับเพราะว่ามันจะไม่ดีฮะมันจะทำให้เขาอ่อนแอลงครับ อี พี่ไม่มีแครอทด้วยแหละมันก็เลยแบบ ขึ้นทีละน้อยอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่ เฮ้ยจับได้น้องแบบเนี้ยสบายเลยเตรียมที่ขี่ได้เลยครับ ได้ได้ได้ถ้าดูจาก ค่าที่มันขึ้นแล้วตอนนี้สบายละ ได้แน่ครับเจ้าไทรเซอราทอปตัวนี้ครับเลเวลสี่ร้อยห้านะครับจากการจับครั้งแรก เอาละไปเอาที่ขี่มันมาเลย กระโดดข้ามน้ำไปดิโอเค เอาละ นี่ไงที่ขี่มัน ไปไปไปกระโดดฟืบไปเลย พี่โชคดีนะครับที่แบบเออจับหมาได้ตั้งแต่ต้นเกมครับเลยทำให้ อ่าการใช้ชีวิตของพี่นะมันง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นนี่พี่ค่อนข้างจะไปไหนไปไหนมาไหนลำบากนะครับอาจจะโดนแรปเตอร์ไล่ฆ่าแล้วตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว ไทรเซราทอปเวลหกร้อยสี่นะครับเพศผู้ เลือด หกพัน เนาะ เลือดก็ใช้ได้อยู่โอเคคราวนี้พี่ก็จะมีตัวฟาร์ม อ่าฮะฟาร์มแทสกับไม้นะครับแล้วก็เบอร์รี่แล้ว มันเจ้าไทรเซราทอปตัวนี้มันดีหนึ่งอย่างนะครับเพราะว่า เวลามันฟาร์มอะครับน้องๆแต่มันสามารถฟาร์มเบอร์รี่ดำได้ค่อนข้างเยอะนะทำให้เราแบบไม่ต้องทำสวนปลูกเบอร์รี่ดำเพื่อทำยา narcotic ตอนต้นเกมเลยฮะ ใช้มันฟาร์มแทนได้เลยครับนี่ stamina เป็นไงบ้างเนี่ย stamina อยู่ที่พันห้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคอยู่เนาะ อ๋อแต่ว่า damage อุ้ย damage ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ขวิดเข้าทิ้งก็ประมาณ เกือบเกือบสามร้อยอะเนาะ เอาละเดี๋ยวพี่จะปล่อยเขาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้ว พี่จะไป ถ้ำลาวาแปวไม่ใช่ดิ จะไปถ้ำที่มัน drop หนังนะครับพี่จะไปเอาหนัง อ่าเดี๋ยวจะไปกับโลมาครับเพราะว่าถ้ำมันอยู่ใกล้ริมน้ำครับ แล้วก็จะ request เจ้าสุนัขตัวนี้ไปเนาะ ปึ๊บเก็บของก่อนเนาะ โอเค วันนี้เราต้องทำชุดหนังให้ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนพี่ไปถึงถ้ำแล้วนะครับ ฟึบโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าถ้ำดีกว่าครับไปกันเลยเอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็มาอยู่หน้าถ้ำ <coughs> ไม่ใช่สิหน้าทางเข้าถ้ำแล้วนะครับ ก็ได้ request เจ้าหมาน้อยของเรามาแล้วนะครับ ปึ๊บโอเค เราจะขี่เจ้าสุนัขไปนะครับ คืออยู่บนหลังสุนัขแล้วมันค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยกว่าเนาะ ดีกว่าลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกฮะ มันตายไม่ได้เพราะตายเลเวลของพี่จะหายไปหมดเลยตอนนี้พี่ก็เลเวลยี่สิบแปดแล้ว เพิ่มน้ำหนักไปครับ เดี๋ยวดูเลือดดิเลือดพี่มีสองร้อยกว่าโอเค ได้อยู่ เอาละเราจะทำการวิ่งเข้าถ้ำกันไปเลย เฮ้ยนี่มันด้วงของพี่นี่หว่า <laughs> พี่จับไว้นี่หว่าตอนนั้น จะไว้ทำสวนฮะจับไว้สองตัวฮะ ไปเลย ลงถ้ำถ้าจะให้ได้ชุดดีๆพี่น่าจะลงถึงห้ารอบเลยนะ กว่าจะได้ของดีอ่ะ อ้าว เฮ้ยพี่จำทางเข้าไม่ได้อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเลยแน่เลย ด้วงเราก็เดินตามดุกดิกดุกดิกเนาะ ปล่อยให้เขาหยุดไปก่อนนี่เองโอ้โหวิ่งเลยไปไหนเนี่ย อุ้ยทำนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับเออแล้วก็พี่ไปศึกษาดูวิธีการปรุงยามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้พี่ค่อนข้างจะ เชี่ยวชาญพอสมควรนะครับในการปรุงยาไปหามาจากแอป Dodo Deck นั่นแหละครับคือปกติพี่จะปรุงยาไม่เป็นเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มพอจะจำได้แล้วครับว่ายาอะไรใช้แบบไหนสามารถปรุงได้ยังไง ก็ เพิ่มวิธีการเอาตัวรอดได้ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่ถ้ำเงียบจังเฮ้ยเจอแมงป่องครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับจังหวะนี้ปึ๊ก หึพี่ได้ยินเสียงงูอ่ะ นี่ไงว่าแล้วโอ้โหเลเวลสูงด้วย กัดหมาตายไหมเนี่ย หมาพี่ก็ damage เท่าไหร่วะ damage ยังไม่ค่อยแรงนะครับเนื่องจากตอนจับมา เลเวลไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับเพราะว่า พี่ก็ไม่สามารถเลือกได้เนาะต้นเกมฮะ คือจับเขาได้ก็เอาเขาก่อนเลย เจอปุ๊บก็วิ่งใส่รีบจับมาก่อนเลยฮะ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีสุนัขไว้ก่อนมันก็ ช่วยได้เยอะนะครับ ต้นเกมแบบนี้ค่อนข้างอันตรายด้วย โดน raptor กัดตายอีกเฮ้ยได้ลูกดอกยาสลบ ลุยกันต่อฮะ เอ๊แต่รอบนี้ดูไม่ค่อยมีสัตว์นะครับ ฟิวอุ้ยงูเพียบเลย บอกไม่ค่อยมีสัตว์ร้าย พี่ได้ยินเสียงแมงมุมไอ้แมงป่องนี่นะอยู่ข้างล่างนั่นเอง เอาละ นี่ คายหมดคายหมดคายหมด พี่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยโดน damage เฮ้ยมาอีกตัวแล้วโหเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วครับโอ้เดินมาเป็นฝูงเลย ว้าว ไม่ธรรมดาเนี่ย บอกเลยถ้าไม่มีสุนัขน่าจะแย่นะครับ น่าจะไม่แย่ฮะพี่ว่าพี่น่าจะตายเลยแหละ แล้วก็ตอนเนี้ยชุดเกราะพี่มันบางเนาะถ้าพี่โดนสัตว์พวกนี้กัดทีเดียวพี่น่าจะสลบไปเลยเนี่ย ไปเยอะเกินไปเปล่าเนี่ย ไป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  อ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับที่พี่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าเรามีแมงมุมอ่ะน้อง ถ้าเป็นแมงมุมล่องหนอ่ะ หรือว่าไม่ล่องหนก็ได้ ถ้าเราจับมันมาเนาะ เราสามารถแบบโจมตีพร้อมไปกับมันได้ด้วยนะครับ พี่ว่ามันโอเคอยู่นะ ดีเลยแหละ พี่บอกเลย เดี๋ยวพี่ก็จะไปจับไปสักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ยังไม่มีที่ขี่ของเขา พี่ก็เลยไม่ได้จับมานะครับ มันต้องใช้ยาแบบไอ้นี่ด้วยแหละ ยาล่องหน ยากันแมลงอะครับ เอาไว้แบบไปเทมเอาแบบอาหารไปป้อนเขา เพราะมันไม่สามารถจับแบบยิงยิงสลบแล้วจับได้ แต่พี่อยากได้ตัวด้วงอีกหนึ่งตัวเนี่ย เห็นอยู่ตรงนี้เอง ดูดิ เลเวลเยอะหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าหรอ ลองป้อนเนื้อไหม ลองไหม อืม ไม่เอาอะเสียเวลา ไปดีกว่า เป้าหมายของเราคือ artifact อุ้ย หมาหนักอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพียวเนื้อทิ้งก่อน เฮ้ย ใครตะขาบแน่ พี่โดนตะขาบยิงพิษใส่ คือตะขาบเนี่ย ถ้าเราโจมตีมันเลือดเราก็จะลงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาโจมตีเนี่ย มันจะโดนเราครับ คือโดนทั้งเราแล้วก็สัตว์ของเรานะครับ ที่อาจจะสลบได้นะครับ ถ้าเกิดโดนเขายิงแบบพิษใส่บ่อยๆ อันตรายฮะ ทีแรกก็คิดว่าอยู่บน สุนัขแล้วก็จะปลอดภัย แต่ตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว เพราะมันมีสัตว์พวกนี้มันสามารถโจมตีเราได้ฮะ พี่ก็เลยต้องมีโล่ติดตัวตลอดเลย เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย เสียโง่ไปแล้วนะหนึ่งรอบนะ กับยาคูณสิบในการจับแมงป่องในถ้ำนี้นะครับ ตอนจับนี่โคตรดีใจอ่ะ เจอแมงป่องเลเวลสี่ร้อยกว่า โอ้โหยิงแทบตาย สุดท้ายจับไม่ได้ fail อ่ะ โคตรเซ็งเลย หมาเรามัน damage ยังไม่แรงนะ ยิงดีกว่าฮะหนึ่งนัดเฮ้ยเรียบร้อย แล้วก็ เอา artifact มาแล้ว เดี๋ยว เอาเนื้อทิ้งก่อน นะ โอเค ไป โอ้วิ่งช้าเลย ค่าสลบสุนัขเราถึงขั้นแบบขึ้นเลยนะครับ โอ้ย อยู่กันเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย พี่จะออกไป เฮ้ย ออกไป เฮ้ย อย่าตก จบแล้วมีปีรัญญาปะเนี่ย เอ้ย โอ้ย ดีนะขึ้นได้ ไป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 กระโดด เอ้ย หนีไป หนีก่อนหนีก่อนครับ ตอนนี้เรายังไม่อยากเสียเวลามากนะครับ เนื่องจาก เวลามีน้อย ฮึบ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 ไปเร็วลูก พาพ่อออกไปจากที่นี่มันอันตรายเหลือเกิน อึ๊บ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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อันตรายนะนี่อ่ะ นี่แค่เซิร์ฟเซิร์ฟนะครับ ถ้าเป็นถ้ำพวกพวกเยตินี่โคตรแรงอ่ะสัตว์พวกเนี้ย พวกถ้ำพิษก็เช่นกันอ่ะแค่วิ่งผ่านนี่กัดทีหนึ่งนี่เกือบตายไม่บอกเลย โคตรโหดอ่ะ stamina หมาหมดอ่ะ เร็ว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 โหหมาก็กินเนื้อรัวๆเลยครับ <laughs> น่าจะหิวฮะดูดิ กินเนื้อเองรัวๆเลยดูดิ ไปเลยไปเลยไปเลย อากาศเริ่มเย็นแล้วขี้แตกอีก เร็ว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 วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ชึบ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 โอเค ออกได้แล้วมืดโหมืดเลยอะมืดตื้อ ได้ อี พี มาอีก หนึ่งพัน นะครับ ก็ เดี๋ยวพี่จะตัดคลิป ไปเจอกันที่เสาแรก แรกชุดกันเลยดีกว่านะครับไปเจอกันที่เสาแดง โอเค ก็นี่นะครับน้องระหว่างที่พี่กำลังจะไปแลก artifact นะครับ พี่ก็มาเจอ นี่ กำลังตบ สัตว์ตัวอื่นอย่างรัวๆเลยนะครับนั่นคือเจ้าสไปโนฮะ ประเด็นคือเวลของมันดีครับโอ้ สี่ร้อยสามสิบห้า คือถ้าพี่ฆ่ามันได้เนี่ยเลเวลพี่ต้องอัพ ได้หลายเลเวลแน่ๆเลย ดังนั้นก็ตามนั้นเนาะ พี่จะฆ่ามัน เพื่อจะให้ประสิทธิภาพดีที่สุดพี่ก็ มาเก็บที่เสาก่อนเลย อุ้ย เล็บยาว อืม กำลังตบสัตว์ตัวอื่นอย่างเมามันเลยนะครับ อืม มาดี เราจะอยู่ใกล้เจ้าเล็บยาวไว้นะครับเผื่อให้มันมาตีแล้วเราก็จะอาศัยว่าให้เจ้าเล็บยาวนั้นทำการตบมัน พี่ว่ามันจะต้องตบเล็บยาวแน่ครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน เหลี่ยมมันเยอะไอ้นี่เหลี่ยมมันเยอะ โอ้โหมันตบแรงมากน้อง งานเข้าแล้วสิกู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โอเคพี่จะรอให้มัน เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปเออไปไป เอาละ คราวนี้แหละจังหวะที่มันตบสเตโกแล้วก็ยิงฟรีเลยนะครับ ทุกอย่างมันเป็นแผนหนีแล้วสิ เวลามันใกล้ตายมันจะหนีฮะ เสร็จละจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าโดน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  ไปลูก เจ้าสุนัขของพี่ หาพี่เป็นนายเร็ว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  วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไวฮะ เวลามันโดนน้ำมันจะวิ่งไวมากนะครับเจ้าสไปโนเนี่ย มันเป็นบัฟพิเศษของเขานะครับ ที่ทางผู้พัฒนาครับเพิ่มให้มา เฮ้ย โอ้โหสไปโนไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่แหละปัญหาของพี่เนี่ย มาแล้วปัญหาของพี่ ไอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นะแรปเตอร์ เฮ้ย อยู่นิ่งได้ไหมเนี่ย ขออีกสองนัดเอง สองนัด เอ้า อีกนัดเดียว มันต้องเป็นอย่างนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้ว <laughs> เสร็จชั้นเสร็จชั้น ตอนนี้เลเวลของพี่ก็ได้กี่เลเวลโอ้โหได้มาสี่เลเวล โอ้โห ค่าสไปโนตัวเดียวคุ้มเลยพี่บอกเลย เป็นน้ำหนักก่อนเนาะ แล้วก็ เน้นน้ำหนักรัวๆเลยอะ ฮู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  เลเวลสามสิบสามแล้ว ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูสิสามสิบสามเนี่ย ชิบชิบชิบ มีอะไรที่จำเป็นกับเราบ้างไหม นี่ไง ทำที่เกี่ยวไฟเบอร์ได้แล้ว อืม ง่ายขึ้นมา หลายเท่าเลยทีนี้ ตอนนี้อืม โอเค ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เราก็วิ่งไปแลก artifact ก่อนดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวพี่จะขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วมาเจอกัน part หน้านะครับมาดูกันครับว่าการเจริญเติบโตของพี่นั้นเป็นยังไงโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย